สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ข่าวสารนะคะ การเคลื่อนที่ยกย้ายของดวงดาวนะคะ วันนี้นะคะนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot นำข้อมูลข่าวสารนะคะ เกี่ยวพันกับดาวอังคาร ในมุมของโหราศาสตร์ไทยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ในวันที่ 6 ธันวาคมนี้ พุทธศักราช 2568 นี้เป็นต้นไปนะคะ ดาวอังคารในโหราศาสตร์นะคะ จะมีการยกย้ายในวันที่ 6 และดาวอังคารหมายถึงพลังงานค่ะ ความกล้าหาญ ความเด็ดขาด ความเด็ดเดี่ยว การกระทำและความขัดแย้งจะมาพร้อมความไม่เข้าใจด้วยนะคะ ดาวอังคารนี้นะคะจะมี จุดเด่นคือความทะเยอทะยาน การกล้าได้กล้าเสีย กล้าลุยนะคะ ความ เขาเรียกว่าไม่กลัวอุปสรรคและพร้อมที่จะปะทะด้วยนะคะ ในมุมดีของดาวอังคารคือเราจะมีการตัดสินใจที่แม่นยำขึ้นนะคะ เราจะมีความชัดเจนที่จะตัดสินใจทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จอย่างเด่นชัด กำลังใจก็เยอะ ความมานะก็สู้ไม่ถอย อุปสรรคก็สู้ไม่ถอยด้วย มาพร้อมความกระตือรือร้นที่มากมายเลย คือความตั้งใจอย่างมากๆเลย แต่ในมุมที่อาจจะมองว่ามันรุนแรงเกินไปก็คืออารมณ์ของเราจะร้อนผิดปกติ และ การทำอะไรแบบเร่งรีบ ทำอะไรด้วยอารมณ์ ที่จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ก่อให้เกิดการ กระทบกระทั่งได้ ก็จะมีความเด่นชัดเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในทั้ง 12 ราศีฉบับรวบรัด จะมีอะไรเกิดขึ้น ใช้ภาษาบ้านๆสบายๆ ฟังแบบรวมจบในคลิปเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำคลิปแยกค่ะ เรามาเริ่มต้นที่ชาวราศีมังกรกันก่อนนะคะ ชาวราศีมังกรถือว่าจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะ หลังจากที่ดาวอังคารยกย้ายนะคะ คือ จังหวะของการเงินนะคะ การร่วมหุ้น การลงทุน การทำธุรกิจอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวพันกับการเงินนะคะ จะเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ซึ่งกันและกัน ข้อตกลงที่ถูกต้องตามกฎระเบียบกฎหมายนะคะ และเป็นจังหวะชีวิตที่คุณมักจะขอพรอะไรก็ตามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยนะคะ เขาเรียกว่าขอให้ได้ ขอให้ได้ แล้วได้จริงๆนะคะ สมหวัง ถือว่าช่วงเวลาที่เทวดาก็ให้โชคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เปิดทางและเป็นใจ จึงมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ขอทรัพย์ได้ทรัพย์ ขอลาภได้ลาภ ก็ขอให้คุณมีความสุขจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ต่อมานะคะ มาดูชาวราศีกุมกันบ้างนะคะ ชาวราศีกุมขาในเรื่องใหญ่ๆของคุณปัญหากับคนหมู่มากนะคะ มัน อาจจะผ่านไปแล้วด้วย หรือบางทีมันค้างคาอยู่ในเวลานี้มันจะคลี่คลายแล้วก็ปรับไปอยู่ในโหมดที่ปกติดังนั้นนะคะ ใครที่มีปัญหาหรือใครที่ทำงานกับคนหมู่มากแล้วเต็มไปด้วยเรื่องราวของความไม่เข้าใจ จากนี้จะผ่านไปแล้วก็จะดีวันดีคืนค่ะ หลังจากนี้นะคะจะมีแต่ภาพรวมผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะคะการทำงานนะคะก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ และเกณฑ์ของคุณนะคะจะมีโอกาสได้โปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่นะคะ หรืออาจจะได้ทำอะไรที่ท้าทายเกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมีนนะคะ ภาพรวมนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเนาะที่มันจบไปแล้วหรือมันค้างคาใจกันอยู่ หรืออาจจะยังจบไม่ขาดไม่สิ้นนะคะเขาเรียกว่ายังมีความอะไรอาวรณ์ใดๆก็ตามจากนี้นะคะ มันจะถึงสิ้นสุดของการจากลา นั่นหมายถึงอะไรที่ไม่ใช่ของเรามันก็จะจบนะคะ เพื่อเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ดังนั้นดวงความรักของคุณจะมีการได้สะสางปัญหานะคะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้มันก็จบโดยที่มันจบด้วยเต็มที่ละนะคะ ไม่สามารถที่จะ ปรับอะไรได้ จากนี้ไปนะคะ คุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้นนะคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราย่อมดีเสมอ แม้ความรักของเรามันจะถึงทางตัน แต่มันอาจจะสิ้นสุดเพื่อเปิดรับความรักครั้งใหม่ค่ะไปต่อนะคะที่ชาวราศีเมษนะคะ ดาวย้ายออกจากเรือนมรณะนะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่แสงสว่างส่องถึงทุกมุมห้องทุกมุมชีวิตเลยนะคะ นั่นหมายถึงคุณจะพ้นเกณฑ์เคราะห์พ้นเกณฑ์วิบากกรรมนะคะ ดวงของคุณจะพุ่งเหมือนสายรุ้งเลยนะคะ คุณเห็นสายรุ้งสดใสแบบไหนฟ้าหลังฝนแบบนั้นเลย ใครๆก็จะให้กำลังใจคุณ รวมถึงได้รับความเมตตานะคะ ผลงานได้รับการโปรโมท มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ จากนี้ไปถือเป็นจุดที่ผ่องใสนะคะ ดุจตะเกียงแก้วของคุณเลย ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ชาวราศีเมษมาต่อที่ชาวราศีพฤษภนะคะ ถือว่าเกี่ยวพันกับเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายความรู้สึกและความรักนะคะ เขาเรียกว่ามิตรที่ไม่ดี มิตรจอมปลอมจะกระเด็นกระดอนออกจากชีวิตคุณ คุณจะได้รู้ธาตุแท้ของความรักนะ คนรักได้รู้สิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมของคำว่ามิตรภาพที่มาจากเพื่อน หรือแม้กระทั่งนะคะ การร่วมหุ้นทำธุรกิจ ตอนนี้มันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีตกผลึกแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดี คนไม่ดีจะถูกกระเด็นออกไปจากชีวิตนะคะ คนที่ไม่ใช่มิตรแท้จะถูกเนรเทศออกจากชีวิตคุณ จะเหลือแต่เพื่อนที่สนิทมิตรสหาย ถ้าหุ้นส่วนดีจะคงอยู่ หุ้นส่วนไม่ดีจะกระเด็นออกไปจากชีวิตค่ะ คนรักที่ดีก็จะมีการปรับความเข้าใจ ถ้าไม่ใช่มันก็จะสิ้นสุดเหมือนกันนะคะ ไปต่อค่ะ มาดูกันที่ชาวราศีเมถุนกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุนเรื่องเงินโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงจังหวะการเงินจะเข้ามาเยอะ แล้วก็มีความโดดเด่นดูมีราศีดูมีเงินใช้จ่าย สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็คือพวกมิจฉาชีพกลโกงต่างๆ หรือพวกสแกมเมอร์นะคะ หรือ call center ที่เป็นมิตรนะคะ เป็นมิจฉาชีพนะคะ อย่าไว้ใจค่ะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณทำเงินได้ เงินจะเข้ามา และในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเสียไปด้วยความไม่รู้ตรงนี้มันก็น่าเสียดาย เพราะฉะนั้นระวังนะคะ การเงินคล่องค่ะ แต่อาจจะเสียทรัพย์เพราะมิจฉาชีพได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ไปต่อชาวราศีกรกฎในจังหวะดวงชะตานี้นะคะ แหมต้องบอกแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ เหนื่อยแต่มันคุ้ม ลงแรงลงไปแต่มันได้กลับมาเป็นสวัสดิการ การเงินหรือว่าการเลื่อนขั้น การทุ่มเทนะคะ มันเหนื่อยก็จริง แต่ตอนนี้จะได้ช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวสิ่งที่เรียกว่าผลสำฤทธิ์ผลสำเร็จ การเชิดชูเกียรติ เกียรติยศและศักดิ์ศรีค่ะนะคะ เขาเรียกว่าถึงเวลานับเงิน รับทรัพย์ รับตำแหน่ง ถึงเวลารวยนะคะ จากความรู้ความสามารถของคุณที่ขยันสุดๆนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ จากนี้ไปจะมีลาภก้อนโตสำหรับคุณด้วยนะคะ ต่อมาค่ะชาวราศีสิงห์นะคะ แหมจังหวะช่วงนี้นะคะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ ได้ทำในสิ่งที่ไม่ถนัดแล้วทำออกมาดี สิ่งที่ทำอยู่แล้วแหมมันก็เรียกเข้าทางนะคะ ก็จะสบายปรือไปนะคะ แต่ครั้งเนี้ยคุณจะทำอะไรได้เก่งขึ้น กว้างขึ้น เรียนรู้อะไรได้ไวขึ้นมากๆนะคะ มีดวงนะคะที่จะได้สิ่งของใหม่ๆ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจบ้านรถนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เป็นรางวัลชีวิตนะคะ เขาเรียกว่าจะถูกส่งมอบให้กับตัวเอง อาจจะมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง หรืออาจจะมาจากโชค การจับฉลาก โชคใหม่ๆ โชคฟุกๆนะคะ และถ้าถามว่าจะให้เตือนอะไรกับชาวราศีสิงห์นะคะ คงจะเตือนเรื่องของ อย่าเผลอใจ อย่าสนุกจนเกินไปนะคะ สนใจในสิ่งที่ทำแม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ถนัดนะคะ ให้ตั้งใจหน่อย เพราะสิ่งนั้นจะทำเงินให้คุณมหาศาลในอนาคตค่ะ ไปต่อนะคะ ชาวราศีกันนะคะ เดี๋ยวนะจากนี้ไปนะ เจ้าประคุณกลุนช่องนะคะ ราศีกันจะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่เป็นกราฟพุ่งพุ่งพุ่งเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการพบเจอกัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า คนที่ไม่เคยเจอก็ได้เจอนะคะ connection ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ จากนี้จะได้เรียนรู้กับมิตรภาพใหม่ๆที่เกิดขึ้น แล้วคุณโชคดีมากๆนะคะ จะถูกโอบล้อมไปด้วยมิตรภาพที่ดีด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงเวลานี้เราอาจจะเป็นคนที่มีคนอยากเข้าหา นะในด้านการงานก็ตามด้านความรักก็ตามก็อย่าประมาทไว้ใจใครมากและอย่าเพิ่งให้ใจใครเรียนรู้เข้าไปให้มากพอไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่นะคะหุ้นส่วนใหม่หรือความรักใหม่นะคะแต่ก็ถือว่าอะไรอะไรก็ดีในช่วงเวลานี้ฉ่ำเลยมีเสน่ห์สุดๆเลยค่ะไปต่อนะคะที่ชาวราศีตุลนะคะชาวราศีตุลจ๋าเหนื่อยมากเลยเนาะที่ผ่านมาเนาะแล้วจากนี้ไปมันอาจจะมีทางเลือกให้คุณต้องเลือกนะคะให้เลือกงานนี้เลือกงานนั้นเลือกทำสิ่งนี้ไม่ทำสิ่งนั้นหรือทำอะไรก่อนนะคะเขาถือว่าจะมีโอกาสเข้ามาให้เราเลือกได้มากมายบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะเพราะอะไรโอ้ยยิ่งเลือกมากก็ยิ่งปวดหัวนะคะมันดีไปหมดเลยนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่เรียกว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาหลายช่องทางแต่มันจำเป็นต้องเลือกนะคะและในช่วงเวลานี้นะคะการติดต่อการเจรจาการทำงานการใช้เครื่องมือสื่อสารหรือโลกออนไลน์นะคะจะนำพาความสำเร็จนะคะในด้านการเงินการทองธุรกิจใหม่ๆให้กับคุณในช่วงนี้และดวงของคุณมีความโดดเด่นนะคะจะมีเกณฑ์ในความเกี่ยวพันกับภาษาต่างประเทศหรือการทำงานในต่างแดนก็จะมีความโดดเด่นสิ่งที่จะต้องเตือนนะคะเรามาระวังการติดต่อสื่อสารที่อาจจะขาดความรอบคอบโดยการใช้เครื่องมือสื่อสารนะคะอาจจะทำให้เราสื่อสารแล้วปลายทางหรือการสื่อสารไม่เข้าใจอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะไปต่อค่ะ ราศีพิจิกนะคะชาวราศีพิจิกนะช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาบุญหล่นทับทรัพย์ก้อนโตค่ะโชคลาภฟุกๆนะคะหรือโชครอบทิศรอบทางค่ะแล้วแต่ฐานดวงบุญของแต่ละคนจะมีโชควาสนาเข้ามาใหม่ๆจากนี้เป็นต้นไปนะคะมีโอกาสลงทุนใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่นะคะเป็นโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวจากนี้มีโอกาสมีช่องทางสร้างรายได้เสริมเกิดขึ้นนะคะต้องเรียกว่าทรัพย์การเงินนะคะจะกลับมาโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้จะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางเสมอนะคะและใครก็ตามที่ผ่านมาเงินหมุนเข้าหมุนออกผ่านมือนะคะเขาเรียกว่าติดติดขัดขัดจากนี้ไปจะราบรื่นเมื่อคุณมีโชคใหญ่อย่าลืมทำบุญเมื่อคุณมีโชคใหญ่อย่าลืมซื้ออะไรให้คุณพ่อคุณแม่นะคะจะดีมากๆเลยนะไปต่อค่ะชาวราศีธนูราศีสุดท้ายแล้วเนาะต้องบอกแบบนี้นะคะชาวราศีธนูจะเป็นราศีที่ถูกรักโดยคนเพศตรงกันข้ามของคุณนะคะจะเข้ามาทั้งเป็นอาจจะเป็นพี่ที่ดีเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีเป็นหัวหน้างานที่ดีนะคะหรืออาจจะเป็นลูกน้องที่ดีภาพรวมจังหวะนี้นะคะเพศตรงข้ามให้การอนุเคราะห์และอุปถัมภ์นะคะแล้วผสมกับดาวย้ายออกจากเรือนวินาศด้วยจากนี้ไปก็ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นโศกนะคะอะไรก็ตามนะคะที่คุณเคยเขาเรียกว่าสิ้นหวังหมดใจนะคะหรือรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตรู้สึกอิ่มตัวกับสิ่งที่คุณทำจากนี้ไปมันจะสดใส มันจะเป็นฟ้าหลังฝน เพราะดาวเนี่ยมันได้ย้ายออกจากเรือนวินาศแล้ว จากนี้ไปเรือนชะตาของคุณก็จะสดใสงดงามนะคะ แนะนำนะถ้ามีโอกาสทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้าน เป็นการเปิดฤกษ์เปิดชัยนะคะ ส่งท้ายปีเก่าเปิดรับ จังหวะดีๆ โชคดีๆ ปีใหม่ ทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านก็แล้วกันนะคะ นี่คือภาพรวมทั้ง 12 ราศีของพวกคุณนะคะ เฮงปังดังรวย ภาพรวมก็ดีเด่นแตกต่างกันออกไปนะคะ ข้อควรระวังนะคะ ดาวอังคารคืออารมณ์ร้อน ทุกคนอย่าต้องระวังเรื่องนี้ การพูดนะคะ หรือการใจร้อน การประมาท การตัดสินใจอะไรไวๆ โดยไม่ถี่ถ้วน อันนี้ควรต้องระมัดระวังทุกราศี และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ใจเย็นๆ ใจร่มๆ อยู่กับเทศกาลแห่งความสุขดีกว่า และคุณจะได้มีแต่เรื่องราวของความสุขนะคะ เขาเรียกว่าปากพาที เจรจาพาที พูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะกลับมาหาตัวเรา ฝากเอาไว้นะคะสำหรับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot